สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีเมษทุกทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะเราจะมาดูกันนะครับว่าไพ่จะบอกอะไรกับเราบ้าง เราจะได้เตรียมการวางแผนรับมือทั้งรุกและรับ ได้อย่างครบถ้วนและเป็นอย่างดี โอเคนะครับ เรามาดูกันนะว่าไพ่จะบอกอะไรกับเรานะ ขอหนึ่งใบ อ่าหนึ่งใบนี่เลย แปดถ้วย ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงว่า ชาวราศีเมษคุณต้อง มุ่งหน้าตั้งใจ มุ่งหน้าตั้งใจทำบางสิ่งบางอย่าง ตอนนี้คุณกำลังคิดได้กำลังตัดสินใจว่าคุณ จะเริ่มทำบางสิ่งบางอย่าง ตัดสินใจได้แล้วนะกำลังเริ่มทำแล้วนะ ประการที่สอง บางสิ่งบางอย่างที่คุณคิดไว้อาจจะถูกเลื่อน อาจจะถูกแคนเซิลอาจจะถูกละทิ้งอันเนี้ย เผื่อใจไว้บ้าง งานที่สมัครงานที่ทำ อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นเราเผื่อจิตเผื่อใจไว้ อาจจะต้องเดินออกจากการเดินออกจากงานเก่าเพื่อไปงานใหม่ บางครั้งบางท่านอาจจะถูกแคนเซิลถูกบอกเลิก ถูกบอกยกเลิก โอเคแหละ คุณอาจจะเสียใจในครั้งแรกในการเริ่มต้น หรือการได้ยินอาจจะเสียใจ แต่การเสียใจเนี้ยจะทำจะนำทางไปสู่ความสำเร็จในอนาคต เออเพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าพรุ่งนี้มันจะดีกว่าไหม แต่วันนี้ความมั่นคงมันสูญเสียไปแล้ว ถูกปฏิเสธ ถูกแคนเซิล ถูกให้ออก โอเคละมันเสียใจอยู่แล้ว แต่การที่ถูกออก ถูกแคนเซิลในครั้งนี้ มันทำให้เรากลับกลาย กลับกลายว่าผลักดันให้เราไปได้ดีมากกว่าเดิม อ่า อันเนี้ยพอเข้าใจได้ ดังนั้น ราศีเมษคุณไม่ต้องไปหวั่นไหวในสิ่งที่เจอ คุณทำดีที่สุดแล้ว ผลดีย่อม ผลดีย่อมส่งสะท้อนกลับมาเป็นอย่างดีแน่นอน เออแต่ที่เราทุกข์เราทุกข์เพราะว่าเราไม่รู้จักอนาคต ไม่มองเห็นอนาคต มองไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไร เราจึงทุกข์ แต่ถ้าคุณรู้จักวางแผนแล้ว คุณรู้แล้วว่า สิ่งไม่ดีมาถึงเรา แต่สิ่งต่อไปมันจะเป็นสิ่งสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นคุณวางจิตวางใจได้เลย เจ็บก็เจ็บชั่วคราว ทุกข์ก็ทุกข์ชั่วคราว แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายนะ เห็นไหมประมาณนี้นะ โอเค หนึ่งคุณมีแผนการ คุณรู้แล้วว่าคุณจะทำอะไร ตั้งหน้าตั้งตาทำอะไร เผื่อจิตเผื่อใจไว้กับ ความไม่ได้ดั่งใจไว้ อ่าแต่หนทางที่คุณคิดไว้เนี่ยมันดีแน่นอน เราจะถูกเหวี่ยงจากสิ่งไม่ดีไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น นะ ราศีเมษนะ ต่อไปเรามาดูใบที่สองกัน อ่า เห็นไหม ไม่ได้โม้ด้วย เห็นไหมว่าคุณถูกละทิ้ง คุณผลักทิ้งไป คุณทุกข์ แต่คุณได้งานใหม่ไง ใช่ไหม คุณถูกไล่ออกจากงาน ถูกปฏิเสธ ไปสมัครงานนี้ก็ถูกปฏิเสธ ไปไหนก็ถูกปฏิเสธ แต่ครั้งต่อไปคุณได้งานใหม่ที่ดี เห็นไหม ละทิ้งงานเก่าสู่งานใหม่ ใครไม่เอาคุณในตอนนี้ช่างมันปะไร เดี๋ยวคุณก็ได้ใหม่ ถ้าเป็นความรักถูกคนนี้ปฏิเสธไม่ต้องไปเสียอกเสียใจ ความรักนะ เดี๋ยวคุณจะได้คนใหม่ที่ดีกว่าไอ้คนที่ปฏิเสธเราไปนี่แหละ เออ แล้วเดี๋ยวค่อยควงมันมาเยาะเย้ยว่ากูไปได้ดีกว่านะ โอเค ความรัก จบสิ่งเก่าไปสิ่งใหม่ การงานเหมือนกัน เลิกจากสิ่งเก่าไปทำงานใหม่ โอเค โอกาสความสำเร็จมันมี มันมีเรื่องของการเริ่มต้นในสิ่งที่ดีนะ โอเค เรามาดูใบที่สามกัน อ่า อย่าคิดเยอะ <laughs> สี่ถ้วยบางคนบางท่านอาจจะมองว่าเฮ้ยงานใหม่มาเนี่ยคิดไตร่ตรองให้ดีก่อน พระเจ้ายื่นถ้วยมาให้แล้วละหนึ่งใบ ขอคิดก่อน แต่บางแต่ในความหมายของผมในที่นี้นะสามใบมาเรียงมาแล้วนะ คุณอย่าคิดเยอะ ทำทำไปเถอะ อย่าเลือกมาก อย่าอย่าสเปคสูง เออ มันก็ถ้วยเหมือนกัน มันก็งานเหมือนกัน ทำทำไปเถอะ อย่าไปคิดไตร่ตรองเพื่อลี้เพื่อไร เพราะว่าโอกาสนานๆมาที ทำไปก่อน อย่าเพิ่งปฏิเสธ นะ ความหมายมันเป็นอย่างนี้นะ เพราะว่าสองสองใบที่สองอ่ะเป็นหนึ่งไม้ โอกาสงานใหม่มาแล้ว แต่เรามันติดที่เราสเปคมันสูง เพราะฉะนั้นลดลดทิฐิลงไปก่อน อ่า ลดสเปคลงไปก่อน ทำไปก่อนว่ามันจะเป็นยังไง อย่าเพิ่งปฏิเสธในสิ่งที่เข้ามาในชีวิต นะ ถึงคนนี้จะไม่หล่อ แต่คนนี้อาจจะมีดีก็ได้ อย่าเพิ่งปฏิเสธไป คนนี้อาจจะดูเหมือนจน แต่จริงๆบ้านอาจจะรวยก็ได้ อย่าเพิ่งปฏิเสธไปนะ ราศีเมษ เดี๋ยวเรามาดูใบที่สี่กัน เอาเฮ้ย นอนไม่หลับด้วยนะ แหม ราศีเมษคิดมากเหลือเกิน โอเคละ อย่าเพิ่งปฏิเสธ อย่าเพิ่งคิดมาก อย่าเพิ่งปฏิเสธ อย่าเพิ่ง ราศีเมษเลยคิดมาก เป็นคนคิด ช่างคิด ช่างกังวล ทุกข์ยังมาไม่ถึง ยังนอนไม่หลับเลย ทุกอุปสรรค มันแค่สิ่งที่เราคิด เออ แต่มันยังไม่มาสัมผัสตัวเรา เพราะฉะนั้น อย่าทุกข์ฟรี อย่าทุกข์ไปก่อน เออ นะ อย่าเพิ่ง สองใบนี้คือลดสเปค ทำอะไรได้ทำ อย่าเพิ่งคิดมาก เดี๋ยวมาดูใบสุดท้ายก่อน น่าเห็นไหม ราศีเมษเป็นไส้อย่างนี้แหละ เออ เลือกจริงๆ คิดแล้วคิดอีกนอนไม่หลับสุดท้าย สองไม้เท้าเห็นไหม หนึ่งไม้มาปุ๊บสองไม้ดีกว่าเดิมด้วย เออ การงานคุณก็จะได้ทำสองหน้าที่ บางครั้งคุณอาจจะได้เลิกจากงานเก่าแล้วมาทำหน้าที่ใหม่ เห็นไหม สองใบ ใบที่สาม ใบที่สี่ นี่ไง ใบที่สาม ใบที่สี่ นะอย่าเลือกมากอย่าคิดเยอะ อย่าทุกข์ไปฟรีจนนอนไม่หลับ เพราะสุดท้ายแล้ว สิ่งที่มันได้มามันได้มาแน่นอนอยู่แล้วมันเป็นของคุณนี่ มันมาช้าแต่ดีกว่าไม่มาในระหว่างที่มาช้าคุณก็เตรียมตัวให้พร้อมนะแต่คุณเองนั่นแหละกลับกลายเป็นคนคิดมาก ทุกข์ในสิ่งที่มันมาไม่ถึงนะราศีเมษนะโอกาสงานมีแน่นอนดีแน่นอน โอเคสรุปใจความสั้นๆนะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีแผนการรู้แล้วคุณจะต้องทำอะไรคุณจะมีงานใหม่ที่ต้องทำอ่ามีงานใหม่ที่ต้องทำอย่าคิดมากอย่ากังวลมีงานอะไรมาก็รับรับทำไปโอกาสความสำเร็จความก้าวหน้าในการงานมีแน่นอนสำหรับความรักคนที่เพิ่งอกหักคนที่ผิดหวังมาคุณจะเจอรักใหม่ อ่าเจอรักใหม่อย่าคิดมากอย่ากังวลอย่าสเปคเยอะให้โอกาสเขาลองคบคบกันไปก่อน สองไม้เท้าความสัมพันธ์มีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นอ่าบางคนบางท่านอาจจะได้ดีลงานติดต่องานจากชาวต่างชาติ อ่าบางคนอาจจะเจอแฟนจากทางอินเทอร์เน็ตทางแชทหรือทางโซเชียลมีเดีย เห็นไหมโอกาสทุกอย่างมันเป็นไปได้เสมอ อ่าอย่าเลือกเยอะอย่าคิดมากอ่าโอเคแต่บางครั้งเลือกเยอะคิดมากมันดีมันดีแล้วล่ะแต่ราศีเมษอะไม่เยอะไม่คิดมากแต่กังวลไปเอง แค่นั้นเองไม่มีอะไร การคิดมากการกังวลเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะเราจะได้วางแผนเรียนรู้ไปแต่อย่าเยอะ <laughs> อย่าเยอะเพราะว่าเก้าดาบมันเป็นภาวะของ ทุกข์ยังมาไม่ถึงอะแต่เราเครียดไปก่อนทุกข์นะโอเคจบแล้วชาวราศีเมษประมาณนี้คร่าวๆนะไพ่บอกมาประมาณนี้เราจะได้เตรียมตัววางแผนรับมือ อย่าทุกข์ไปเองอย่าทุกข์ฟรีโอเคงานมีมาแน่นอนอยู่แล้วคนรักมีมาแน่นอนอยู่แล้ว โอเค จบแล้วนะ ใครมีปัญหาเรื่องการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ